ฮันนี่ ภัสสรเผยปมในใจ 33 ปี ไม่คู่ควรสามี ยังไงก็ไปไม่รอด เรียกว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบที่มากความสามารถ และหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณฮันนี่ ภัสสรดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน และเป็นคู่รักที่รักกันมาถึง 30 ปีแล้ว ระหว่างฮันนี่ ภัสสรกับบีธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์งานนี้ทั้งคู่นั้นได้มาเผยถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการ โดยบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่พบกันจนถึงวันนี้ชีวิตคู่มีครบทุกรสชาติ โดยทั้งคู่บอกว่ามาเจอบีเพราะเล่น MV เพลงรับบทใหม่ไม่มีเธอ โดยฮันนี่เป็นคนเลือกให้บีมาเล่น และบียอมเล่นทั้งที่บีไม่ชอบอยู่หน้ากล้องเลย หลังจากนั้นฮันนี่เผยว่าไม่มีพิธีแต่งงานอะไร หนีตามกันไป ไม่ได้จัดพิธีเสียเงินมากมาย เพราะว่าสุดท้ายเราก็เหลือกันอยู่แค่2คน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันมา 33 ปีแล้ว ส่วนซีนแลกแหวนก็ไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นไปโบสถ์ที่ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นโบสถ์ที่เจ้าฟ้าชายชาญแต่งงาน ตอนนั้นฮันนี่จะหยิบแหวนมาเซอร์ไพรส์ขอบคุณบี แต่กลายเป็นว่าบีเองก็เตรียมมาเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจเป็นแหวนแทนใจกันมา หลังคบกันมา1 ปี ซึ่งฮันนี่บอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากแต่งงานเพราะยังอยากทำงานมากกว่า แต่ก็ดูแลกันมาเรื่อยๆ จนเหมือนเป็นครอบครัวมากขึ้น ส่วนเหตุผลที่อยากมีลูก เพราะบีเป็นหนุ่มตี๋ฝรั่ง มีความเป็นลูกครึ่งอังกฤษ และคิดว่ามีลูกจะน่ารักแน่ๆ เลยมีลูกดีกว่า พอมีลูกชายคือน้องอินดี้ ก็เลี้ยงเอง คุณแม่ของบีก็มาช่วยเลี้ยงด้วย ตัดสินใจเพราะมีคอนเสิร์ตซาซาแล้ว ส่วนละครยังไม่มีก็มีลูกพอดี ขณะเดียวกันทางด้านฮันนี่เผยความในใจว่าตลอด 30 ปีคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับสามีแม้แต่นิดเดียว คิดมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ เพราะเขาชอบผู้หญิงสวยหุ่นดี อยากให้เราไปตากแดดมีผิวแทน ไม่อยากให้กินเยอะ แต่ตนนั้นไม่มีเลย เพราะเป็นคนอวบ ไม่เหมาะกับการเป็นผู้หญิงของธีรพงศ์เหมือน support อะไรเขาไม่ได้ ไปไหนก็ไม่เก่งภาษาก็ไม่ดี ส่วนทางด้านสามีบีบอกว่าเขาเป็นได้ยิ่งกว่าคนอื่น เขาสามารถปิ้งตัวให้ดำได้ ทำตัวให้ผอมได้ ทำทุกอย่างได้อย่างที่เราต้องการ ทำได้หมด เข้าใจทุกอย่าง ถ้าให้บอกคือภูมิใจมากที่มาอยู่ณจุดนี้ ภูมิใจที่เขาเลือกเป็นแม่ของลูก ซึ่งปัจจุบันก็ยังดูแลเป็นครอบครัวที่รักกัน และอยากให้เป็นแบบนี้ไปตลอด